เนาะ มาดูกัน อ่ะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะอ่ะเรียบร้อยโดนสับคอละ อ้าวจะโดนต่อยโอ้ยโดนจิ้มครับโอ้ยเจ็บจังเลยจิ้มอีกทีเนี่ยจิ้มจิ้ม ไอ้ปวดดาบเลยนะ เจอของจริงแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยดึงดาบออกมา ดาบก๊อปมา นั่นมันดาบตัวไอ้เปรต อ้าวเปิดซับแล้วไม่มี ไอ้เอ้ยนี่มันดาบตู้เฮ้ยก๊อปปี้งี้ไม่ดีนะไอ้หนู นี่มันดาบตู้เว้ย ไอ้หวัดดีเพ่ผมก๊อปดาบพี่ได้ไหม ไว้สาไปสอนวอพูดพูดอย่างนั้นวะ โอ้ยก๊อปไม่ได้ทำไงดีงั้นเอ้ยมานี่ดิ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยสอยหลังดีกว่าไม่ โดนต่อ เออ นี่นะ เออจะทำอะไรอ่ะเอ้ยอย่าลุมดีได้เวลาเสียบหลังศัตรูแล้ว เอ้ยอันนี้ผมมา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  reaction ไม่ใช่มาพาก ไม่อย่าเสียบหลังฉันโอ้ เออแตกเลย อ้าวเรียบร้อยลำแสงแตกออกมาเลยน้ำสีเหลืองเอาไม่ใช่ สวัสดีใครทำลูกน้องฉันวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมันเปิดของอ่ะมันเปิดของรับ เปิดของรับเป็นใครเออไม่ใช่ไม่ใช่จักรวาลที่แล้วอันนี้เป็นหูส้วมเป็นจักรวาล เฮ้ยอะไรอ่ะ เรื่อยวะเอ้า เฮ้ยไปไหนแล้ววะ โอ้ยมันจะเสียบหลัง เดี๋ยวฉันจะเผาที่นี่ อุ้ยของ Virlance นี่มีการใส่ซับสีแล้วครับทุกคน อันนี้บอกไว้ก่อนว่ามีการใส่ซับสีได้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าใส่ซับสีได้ตอนอายุสักประมาณพันซับกว่าตอนที่ได้ไอ้ที่สุกมาเนี่ยน่าจะได้ประมาณนั้นนะ จะลอง ได้ อ้าวหูฟังมาแล้ววะ อ้าวอือตายซะ ฮ่าฮ่าได้เวลาเอาจริงไฮเปอร์แฮสแมนของจักรวาล Virlance มาดูกันว้าวโอ้ my god อันนี้บอมเรดอันนี้บอมเรดบางนี่ขนาด อ่าเรียบร้อยโดนสเกโอ้ยโดนเกจากด้านหลังเอาไม่ใช่เกจากด้านหน้าด้วยโอ้โอ้โดนจูบโอ้ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่โดนต่อย จัดการตัวเองเดี๋ยวนี้ อืม เนี่ยฟันคอเลยเออฟันตัวเองเอาพี่พี่จะให้ผมจับยังไงจับไอตัวนี้ได้ละไอโกสทอยเล็ตอะ ฆ่ามันเลย อืมเออทำอะไรวะกะพวกนี้ ไฮเปอร์ในซูเปอร์แมนร่างจักรวาลของ Virlance รอดไปได้ว่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าไททันโซน่านะครับ กลับมาละกลับมาเป็นไอ้กากเหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่น่าเลย โอ้ ฮะโอเค ขอบคุณมาก ไททันโซน่ากลับมากากเหมือนเดิมแล้วครับทุกคน พร้อมหรือยังกับความกากของไททันโซน่า ไอ้นี่ ไอ้เอ้ย เอ็งจูบหน้าตูใช่ไหมเทวดาโอ้ไม่อะเออไม่นะอย่านะอย่าทำมันนะ ไม่ไม่อย่าทำมันเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ดีนะครับ ผมได้เห็นไททันโซน่านะครับ กลับมากากเหมือนเดิมนะครับผม ทุกคนก็แสดงความยินดีกับไททันโซน่านะครับที่กลับมากากเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ว่าณตอนหน้านะครับเราจะไปดูกันว่าไททันโซน่าจะโดนตบยับตบตบยับแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย